สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมมาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นะครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมครับผมนี่ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะนี่ รายการที่หนึ่งครับผม นะครับปีสองหนึ่งนะพี่นะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผมรายการที่สองครับผม นะครับ รายการที่สองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นพระรอดครับผมเนี่ย รายการที่สามครับผม นะครับนี่รายการที่สามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินครับผมนี่ มันจะเป็นจอบใหญ่นะพี่นะนี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับผม นะครับ รายการที่สี่ครับผมสองร้อยบาทครับผมจับคู่สามร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมนี่ รายการที่ห้าเป็นเหรียญ หลวงพ่อผางครับผม รุ่นสร้างโบสถ์ วัดสว่างอารมณ์นะพี่นะนี่ขอนแก่นครับผม นี่ นี่ครับ รายการที่ห้าผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม นี่ครับรายการที่หกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่เจ็ด องค์นี้เป็นรุ่นสองครับผมปีศูนย์เจ็ด เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะรุ่นสองครับผม นะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ดครับผมนี่ ต่อไปเป็นรายการที่แปด เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ นี่ ครับรายการที่แปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินอ่ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่เก้า นี่ครับนี่ รายการที่เก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่สิบ ครับนี่ รายการที่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดอ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมนี่วัดไผ่โรงวัวครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวรายการที่สิบเอ็ดครับผม นะครับปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนเป็นเหรียญยืนถือไม้เท้านะพี่นะรายการที่สิบสองครับผม นะครับรายการที่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นงบน้ำอ้อยรายการที่สิบสาม นี่จะเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะนี่นี่ รายการที่สิบสามครับผมรายการนี้ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นเต่าหล่อโบราณรายการที่สิบสี่ นะครับนี่ รายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายครับผมนี่ เนี่ยก้นเขาเหมือนเขาอุดอะไรไว้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ย นะครับ แล้วก้นเขาเหมือนอุดอะไรหรือเปล่า เนี่ยใช่ไหมหรือว่า ปั๊มเนี่ยเนี่ย เนี่ยให้ก้นเนี่ยเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าเขาอุดอะไรไว้หรือเปล่านะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลองพิจารณากันดูก่อนครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกเป็นเหรียญหล่อชินราชอ่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม องค์นี้ไม่รู้พิมพ์เขาเขาเรียกอะไรนะเขามี เข่าลอยเข่าจมอ่ะเนี่ยเนี่ยไม่นะเนี่ย ผมก็ไม่รู้พิมพ์นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เป็นเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะพี่นะนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สิบเจ็ด นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็น เขาเรียก สมเด็จหลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่ สมเด็จหลวงพ่อแพรรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับ รายการที่สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเก้า ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะนี่ นี่ รายการที่ยี่สิบครับผมนี่ นะครับพศหกห้าครับผมนี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นเหรียญลายธงชาติหลวงพ่อเดิมครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยือเหนือครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบสองผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับผม นะครับสร้างอุโบสถวัดคตึกเชียงมั่นนะพี่นะ สองห้าหนึ่งสี่ครับผมนี่ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ ยี่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับผมนี่ นะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรวยไม่เลิกครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบห้าผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งองค์นี้จะเป็นรุ่นทิ้งทวนหลวงพ่อคูณครับผมนี่รายการที่ยี่สิบหกครับผม นะครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้ารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับ ป้อมพระจุลจอมเกล้านะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่ยี่สิบเก้า กิ่งดังอยู่นะพี่นะ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบเป็นพระโคนสมอครับผม นะครับ รายการที่สามสิบนะพี่นะนี่ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ